เวลาที่พวกเราอ่านซูเราะห์ที่มีคำบางคำที่โผล่มาเป็นคำโดดๆซึ่งอัลลอฮ์จะใช้ในการเปรียบเทียบนะครับอัลลอฮ์จะใช้เพื่อสาบานเนี่ยให้พวกเราลองสังเกตดูนะครับว่าหลังจากจบสำนวนที่อัลลอฮ์ใช้ให้เราดูว่าประโยคถัดไปเนี่ยมันคืออะไรเพราะการใช้สำนวนของการเลือกอะไรบางอย่างมาเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์จะใช้ในการสาบานเนี่ยมันกำลังบอกให้เห็นว่าสิ่งนี้มันสำคัญมากๆต่อให้เราจะรู้หรือไม่รู้ตัวนะครับแต่ว่าเวลาที่เราอ่านกุรอานเวลาที่เราเข้าไปในบริบทของชาวอาหรับทุกคนจะรู้กันว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เมื่อใครบางคนได้พูดถึงมันเนี่ยคนที่รับฟังคำนี้ครับจะต้องให้ความสนใจกับมันเป็นพิเศษเพราะว่าการที่ใช้คำสาบานมันหมายถึงว่าสิ่งที่กำลังจะพูดต่อไปเนี่ยมันคือสิ่งที่มันเป็นความจริงแท้อย่างแน่นอนยกตัวอย่างวัลอัศรอินนัลอินซานะลฟีคุสรอิลลัลลซีนะอามานูวะอามิลุศศอลิฮาตตรงนี้อัลลอฮ์ก็สาบานด้วยกับวันเวลาอัศรีซึ่งคนอาหรับรู้กันครับบางทัศนะบอกว่ามันเป็นช่วงเวลาตลอดเวลาที่มนุษย์เกิดจนถึงมนุษย์ตายแต่ว่าสิ่งที่อัลลอฮ์ต้องการจะบอกก็คืออะไรอินนัลอินซานะลฟีคุสรินครับมนุษย์ทุกคนอยู่ในช่วงของการขาดทุนอีกอายะห์หนึ่งนะครับอีกตัวอย่างที่จะยกให้ฟังนะครับก็คือวัชชัมซิวะดุฮาฮะเราก็ไปกันที่กอดอัฟละฮะมันซักกาฮะวะกอดคาบะมันดัสซาฮะอัลลอฮ์ก็ต้องการจะบอกเหมือนกันนะครับว่าคนที่เป็นคนดีเขาก็จะประสบความสำเร็จให้เราโฟกัสกับสิ่งที่อัลลอฮ์ต้องการจะบอกหลังจากที่พระองค์นั้นได้เรียกร้องพวกเราให้ทำการพินิจใคร่ครวญถึงสิ่งที่อัลลอฮ์ได้หยิบใช้เพื่อทำการสาบานบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมวัลฟัจรขอสาบานด้วยกับเวลาช่วงฟัจรนะครับหรือเป็นเวลาช่วงรุ่งอรุณเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่อัลลอฮ์ได้ใช้สำหรับการสาบานมันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากๆซึ่งในอายะห์ข้างต้นเนี่ยอัลลอฮ์ได้ใช้วะลายาลินอัชรหมายถึง10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์มีอายะห์หนึ่งนะครับในซูเราะห์อัลฮัจญ์ยัซกุรุลลอฮะฟีอายามิมะอลูมาตินนะครับทั้งสองอายะห์นี้เนี่ยอิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมารวมถึงบรรดานักอธิบายกุรอานความเห็นว่าสิ่งนี้ก็คือ10วันแรกในเดือนซุลฮิจญะห์คำถามคือเมื่อไหร่ที่อัลลอฮ์ใช้คำคำหนึ่งเพื่อดึงดูดความสนใจของผู้ฟังกุรอานหรือสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้สำหรับการสาบานเนี่ยมันมีความสำคัญมากๆ